ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่
คุณครูนงนุช ปันนา ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนบ้านหนองเลา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ คุณครูนงนุช ปันนา เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ตำบลทุ่งกล้วย
สวมเครื่องแบบสม
อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
ยาข้าราชการ
ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านก้อหลวง ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
แห่งไทย สารประโยชน์
ระดับมัธยมศึกษา มศ1 ถึง 6 เข้าเรียนที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม
สัญญาที่
ระดับปริญญาตรี เข้าเรียนที่วิทยาลัยครูเชียงราย วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย
หลักธรรมคำ
ประวัติการรับราชการ ได้บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2539 ณ โรงเรียนบ้านห้วยคุ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย
ความหมายข้าราชการ
พุทธศักราช 2548 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านหนองเลา จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาการรับราชการทั้งหมด 26 ปี 7 เดือน
สูงที่สุด
ประวัติครอบครัว คุณครูนงนุช ปันนา ได้สมรสกับร้อยตำรวจเอกพิภพ ปันนา รับราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรภูซาง จังหวัดพะเยา มีบุตรด้วยกัน2 คน
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน